สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ ที่ดินสวยผ่อนได้นะคะ 3-5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงค่ะเปิ้ลมีที่ดินหลากหลายขนาดหลากหลายราคาหลากหลายทำเลค่ะ มีทั้งเงินสดมีทั้งเงินผ่อนค่ะ ทุกแปลงผ่อนตรงเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ top secret มากๆเลยนะคะ เรามาแบ่งเป็นแปลงละ 200 ตารางวานะคะ 200 ตารางวาเปิดให้ท่านผ่อนได้ 5 ปีเลยนะคะ ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรง ตรงนี้โฉนดครุฑแดงนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แบ่งแยกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับแปลงที่ดินตรงนี้คือสาริกาฮิลล์นะคะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิดผ่อนเราเพิ่งเปิดผ่อนมาได้แค่ 3 วันค่ะ ตอนนี้โซเอาไปทั้งหมด 3 แปลงแล้วนะคะ ตรงนี้เปิ้ลบอกเลยไฟฟ้าพร้อมค่ะ น้ำประปาพร้อมค่ะ ดินถมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ล้อมรั้วคอกมาให้ฟรีค่ะ ขุดสระให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีวิวเขาล้อมรอบนะคะ บรรยากาศวิวเขานะคะ ได้ใกล้ชิดกับภูเขานะคะสำหรับแปลงตรงนี้ค่ะ อยู่ใจกลางเลยนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ แล้วก็ ตาอยู่ใกล้สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะอยู่ใกล้อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแค่ 14 กิโลนะคะ ก็จะไล่มาเลยค่ะโลตัสแมคโครนะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะ วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ ตลาดเท่งนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาถึง แอดเวนเจอร์ตรงข้างหน้าเนี่ยปากทางเข้ามาประมาณโดยประมาณนะคะ แค่ 500 เมตร จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วที่ดินแปลงนี้ค่ะ ท่านจะอยากไปเที่ยวน้ำตกสาริกาไกลมาก 5 กิโลค่ะ ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลไปน้ำตกวังตะไคร้นะคะ ไปอุ้ยทุกอย่างใกล้หมดเลยค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นจุดกลางค่ะ ไปอยู่ใกล้ถนนเมนหลักด้วยนะคะ แปลงนี้พร้อมมากเปิดให้ผ่อน Top Secret ก็คือเราเปิดให้ผ่อน 5 ปีแบบชิลๆเลยนะคะ กับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ ตอนนี้โซเอาไป 3 แปลงนะคะ ตอนนี้เริ่มต้นที่ 200 ตารางวานะคะ เน้น 200 ตารางวาค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าจังหวัดนครนายกเมืองมรดกธรรมชาตินะคะอนาคตมีการสร้างถนนวงแหวนรอบที่ 3 ทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะ มาวิ่งตัดผ่านอยู่แล้วนะคะ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งน้ำเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมาแป๊บเดียวนะคะ เราต้องมาสูดอากาศโอโซนแบบนี้นะคะ ในจังหวัดนครนายกนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานเหนื่อยแล้วค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็มาพักผ่อนนะคะ กับอากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก เป็นเมืองมรดกธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งผลไม้นะคะ ผลไม้เยอะมากนะคะสำหรับจังหวัดนครนายกค่ะ รีบเลยนะคะสำหรับแปลงนี้เปิดผ่อนแล้วนะคะ เราเปิดให้ผ่อนโดยตรงกับเจ้าของค่ะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ 0954018698 รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ